หมุนไปหมุนไปหมุนหมุนไปนอนนเ,เออหมุนไปหมุนไปหไปยุดครับเฮ้ยเอ้าเอา้าเราขึ้นไปนั่งทำไมก็ไม่หวดไม่หย <c> ุด <oughs> เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การีรนาฟีไฟล์ครับ <c oughs> วันนี้มาดูรีวิวสึกขั้นสูงในซีซันที่29กันนะครับรอบนี้ก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับอียิปต์อียิปต์นะไม่ใช่อียิปต ซึ่งก็นับว่าเป็นภาคที่2ของซีซั่นอียิปต์ในเกมฟรีไฟลด้วยนะครับอันนี้ภาค2ส่วนอันนี้ภาคแรกอันนี้ภาค2ส่วนอันนี้ภาคแรกโอเคซึ่งของรางวัลเด่นๆในภาค2ซีซั่นที่29เนี้ยก็จะมีสกินกระทะกระบะกระเป๋าชุพชาชุดผู้ชิปชชปชงปืนก Air board, แลแอร์บอร์ดระเบิดกล่องศพที่เด่นๆก็มีเท่านี้นะครับส่นขอรางวัลอื่นก็ดูดดจเกมไปเลย ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะใส่ชุดประจำซีซั่นที่29นี้ลงไปเล่นซ่อนแอบกับน้องๆในด่านทะเลทรายนะครับเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้จัดมานานมากไม่รู้ว่ามีใครรอดูอยู่หรือเปล่านะเล่นซ่อนแอบเนี่ยถ้าเกิดว่ายังมีคนรออ,รอดูอยู่ถุยถ้าเกิดว่ายังมีคนรอดูอยู่ก็รบกวนช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับถ้าเกิดว่าถึง20,000ไลค์เดี๋ยวมีจัดรอบหน้าครั้งต่อๆไปแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไลค์ไม่ถึงก็ไม่จ,จัดแล้วนะครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เดี <fund ses> ๋ยวไปดูกันเลยว่ากิจกรรมจะสนุปขนาดไหนพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับเฮ้ยไอ้มืดมืดลงแบงล่างมืดจะมาเหยียบหัวมืดมืดยังยังยังยงลงลงแบงล่างเออลงแบงล่างอากาศติกานะครับเราจะซ่อนแอบเฉพาะข้างบนนี้เท่านั้นห้ามลงข้างล่างเด็ดขาด แล้วก็ห้ามใช้ปืนสลิงยิงขึ้นไปข้างบนนะครับถ้าเกิดจับได้ตัดสิทนะที่1จะได้500นะครับพี่จะนับ1นึงถึงให้ทุกคนไปแอบกรรมการจะเฝ้าอยู่ตรงทางลงข้างล่างห้ามลงข้างล่างเด็ดขาดโอเคแล้วก็หลังจากแอบเสร็จแล้วให้กดนั่งหรือนอนไปเลยห้ามเดินนะครับใครเดินโดนกรรมการยิงนะฮ <Okay. S 1> นะโอเคอ่ะพร้อมนะครับไปเลยครับไปซ่อนได้เลยฮะพี่จะนับ1ถึง10นะครับ1ถึง10 หนึ 1> 1่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบหมดเวลาครับผม <What? S 3> <c oughs> ยังพี่ไม่รับเลยเฮ้ยเกมไวสองนี้เี้ย <c oughs> เฮ้ย <c oughs> อย่าเดินเอาอย่าเดินกรรมการเห็นใครเดินยิงไปเลยนะ <c oughs> <c oughs> เอาละนี่ใครเขายืนเอาไม่ไปแอบวะเนี่ยฮหรอ บอกอยู่นิ่งก็ you ing, อยู ing, อ่นิ ing, ่งแบ ing, บยืนอยู่กลางหาแล้วยืนนิ่งไอรน่นก็นตรงไปอ่ะพี่จะออกหาแล้วนะคือเราต้องทำเวลานิดนึงเดี๋ยวไอ้ใครเขาวิ่งเนี่ยฮัลโหลยังยังยังไม่ยืนนิ่งอีกจานนี้มันก็ดีนะปัญหาง่ายโอ้แล้วโดนมาอย่างนี้นนนนนนนเห็นหมดโอ้เจอแล้วหนึ่งคนนอนเรียนเหมือนเรียนมานอนเรียนเหมือนเรียนหลอนเรียนละเรียนเหมือนเรียนมา กรรมาการดูบันไดไว้นะครับถ้าเกิดว่าใครวิ่งลงไปแอบข้างล่างเนี่ยยิงทิ้งไปเลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครเคลื่อนที่อะแบบว่าพอคนหาวิ่งมาตรงนี้เาวแล้วนี่นั่งอะไรนะขูดหวยห,หรือไงนงะเออพอแอบตรงนี้ใช่ป่ะแล้วพอไอคนหาวิ่งไปหามันวิ่งหนีมันวิ่งหนีนหนคนหาอันนี้เขาไม่เรียกเล่นซ่อนแอบเขาเรียกเล่นวิ่งไล่จับ เออพี่บอกไป<อ>ยังว่าที่หนึ่งได้ห้<อ>าร้อยเนี่ยที่หนึ่งห้าร้อยนะครับห้าร้อยวอลเล็ตแต่ถ้าใครไม่มีวอลเล็ตก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้กรรมาการอากเ,เอ้ไม่มีคนหววสลิงหนีะ่ะเราบอกห้ามลงข้างล่างไม่ใช่มันหววสลิงหนีนเอา,เอาละนี่นอเ,เอาตรงนี้เลยเนี่ยโอ้โหเนียนเลยนะเรา,เ,<อ>าเกือบละเกือบเกือบละตาลคุงเกือบละเกือบเนียนละอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะจะเนียนอยู่ละ ไม่มีไอวอลด้วยหรอเอ้ยป็นก้็นเนียนเหมือนกันนะเนี่ยพี่ยังไม่เจอใครเลยในแนวเนี้ยโอ้เป็นไงล่ะเกือบเกือบเกือบแล้วอีกนิดนึงเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเกือบเนียนละถ้าทะลุเข้าไปในกำแพงได้เนียนแล้ว เ้ยแต่ปีได้ยินเสียงคนวิ่งนะนี่เสียงเสียงกรรมการใช่ไหมไกลไหมครับตามอยู่ะโอ้ยยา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 เต้นเต้นนอนนอรวยรวยบ้านรวยบ้านรวยไปไปไปบ้านรวยด่านนี้มันก็หาง่ายเหมือนกันนะเนี่ยหาง่ายกว่าหอนไนกานะหอนไนกานี่คืออย่างใหญ่เลยนะแต่ว่าตอนนี้โอ้โห ขาวเชียวนะน้องสาวอุ้ยตรงนี้ก็ยังจะแอบแล้วเกือบเนียนแล้วฝากฝากซ้ำดีนะกรรมการเพราะว่ากระสุนจะหมดอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบเนียนแล้วเอ้ยมันก็เนียนอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป เอ้ยบันไดนั้นมีคนเฝ้าใช่ไหมบันไดนู้น่ะบันไดนู้น่ะบันไดตุ่นมีคนเฝ้าอยู่ใช่ไหมมีใคตุ่นครับโอเคโอเคอวงจะอุ้ยอุ้ยวันนี้นั่งดมนั่งดมบนแพงอาจจะแบบหาหวยอะไรอย่างงี้หาหวยโอเกือบเกือบเนียนแล้วอู๋แจกกี้นี่เกือบเกือบเนียนแล้วเนี่ยถ้าทะลุกล่องไปนี่เนียนแล้วไอ้มีกระสุนไหมเนี่ยกระสุนพี่จะหมดแล้ววะมีล,ลูกซองพี่ลูกซองเหรอลูกซองก็เอาจังหวะนี้ สองสิบสองนะเอาเอาเอาขอเกเดี๋ยวไปดูฝั่งตุ่นก่อนเพราะว่าวงจะบีบแล้วฝั่งนั้นน่าจะโดนก่อนถ้าเกิดว่าโดนวงบีบตายและกรรมการหาไม่เจอนี่คือโคตรหน่างสารเลยนะอุ้ยอันนี้ก็นั่งดมเสาอนิ่งกระสุนพี่มีน้อยนะน้อซ้ำไม่ได้ด้วยกระสุนไม่พอโอ้โหหลืบหลืบนี้นี่อย่างเยอะเลยเนี่ย โอ้โหไอ้โทรตามตอมอไอพี่ทีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอ่ะมีแรงงานต่างดาวลักลอบเข้ามาเนี่ยกระสุนพอไหมพี่โอ้กระสุนน่าจะยิงไม่กระสุนน่าจะไม่พอยิงอะวันนี้นิ่ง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 หน่อยน้องนิ่งหน่อยน้องน้องน้องออกมาหน่อยน้องน้องรูเนี้ยรูเนี้ยรูเนี้ยพี่ยิงไม่ได้เออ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 นิ่งนิ่งนิ่งเออนิ่งนิ่งนิ่งปก้เนี่ย พี่เสือครบพี่เสือไว้ไม่ผิดหวังว่าพี่อยากได้สไน้มาเอาไปดึงเพื่อนอีกโขลพี่ยังจะดึงอีกนะดีกว่าดิกฟางใครคนต้องวันไมเมียนเมียนไงพี่เอาเอ่อสามทีพี่ปืนไม่พอแล้วตอนนี้เฮ้ยพี่เจอพัดมากของดีโอเคตรงนี้เคลียร์ก็โหดอยู่ข้างล่างไม่มีนะข้างล่างไม่มีนะ ไอจะเป็นปีกด้านขวาพี่ว่าเกมนี้พี่น่าจะไม่ได้ให้ตังค์ห้าร้อยใครอ่ะผมว่ารอดเยอะนะรอดเยอะเหรอวันมีมันมีเดดจุ๊กเดดจุ๊กพี่ดูดีๆเดดจุ๊กแต่ไม่ลงข้างล่างเลยนะเดดจุ๊กคือโอ้โหตัวแล้วมีเดดจุ๊กโอ้ชาเอมโอ้คิดนานไม่ได้โอ้โหโอ้โหอย่าจีนิ่งนิ่งนิ่งยาน้องกระสุนพี่ไม่ค่อยมีนิ่ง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  อ๋ออ๋ยังยังอีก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 บอกว่านิ่งดิ๊งนิ่งสามทีสาทีเป็นไงพี่เด็ดยุบเดี๋ยวเดี๋ยวี๋ลงข้างล่างเดี๋ลงข้างล่างอ๋อยังยังอยู่ในอาณาเขตใช่ไหมอุ้ยอุ้ยวงมาพี่วงมาโอ้วงมาวงมาเฮ้ยเปลือกเยอะนะเนี่ยไอ้นเอ้ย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 มีวิ่งด้วยหรอมีวิ่งด้วยหรอไอชุดโกไอชุดโกวิ่งไอชุดโกเ้ไอไอไอชุดโกโดนลง เอ้ยวิ่งยิงดิวิ่งยิงดิวิ่งยิงดิวิ่งวิ่งยิงวิ่งยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยวงเจ็บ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 โอ้ยไม่ไหวแล้วอียิปต์อียิปต์วิ่งก่อนโอ้ยโอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนใครใครรอดเข้ามาใครใครใครรอดออกมาก่อนใครรอดออกมาก่อนวงมันบีบโอ้ยไม่อยากยิงเลยผมไม่น่ายิงเลยผมแต่แล้วเขาจะวิ่งนะ้วคนนี้โอ้โหมาเต็มเลยวิ่ง ไปแอบ,บอยู่หลืบไหนอะเมื่อกี้มองไม่เห็นหน่ะจุดตรงนี้ยังไม่หมดพี่โอ้เมื่อกี้วิ่งยังไม่ทันครบรอบไงวงมันบีบก่อนถ้าวงจบแท่นน่ะมันจะมันจะมีเวลามากกว่านี้เหลือกี่คนเหลือสี่คนเหลือสี่คนเองเหรอใช่เขาโดนวงตายกันเนยอะพี่่วนโอ,โอ้โอเคโอเค,อเค <c oughs> รู้ชะตาก,กรรมไนงะว่าหาไม่ทันแน่นอน หือพี่เพิ่งวิ่งได้ไปีกซ้ายเองพี่กําลังจะวนขวาไปไปตรงจุดสตาร์ทอีกรอบนึงแต่มันไม่ทันวงมันมาแล้วสี่คนที่เหลือนั่งล้อมพลังเลยครับนั่งล้อมนั่งล้อมเดี๋ยวเราจะเล่นเก้าอี้ดนตรีเราจะเล่นเก้าอี้ดนตรีนะนั่งล้อมนั่งล้อมหันหน้าเข้าหาบพลังเออหันหน้าเขาหาพล,ลังไปโอเคไปหมุนไปหมุนหมุนวนอนะ่ะหมุนวนอนะ่ะหมุนวนอนะ่ะหมุนหมุน เออหมุนวนเอ้ยมันต้องมีคนร้องเพลงอ่ะขอขอร้องเพลงคนหนึ่งเนี่ยร้องเพลงให้หน่อยดิเพลงอ่ะเพลงอ่ะเราจะทำหน้าฟ้านะเดี๋ยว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 พี่ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะอ่ะหมุนไปหมุนหมุนไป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 หยุดครับเฮ้ยเอ้าเอาเราขึ้นไปนั่งทำไมเขาไม่ถวด หมุนไมหมุนไปเอานั่งหมหมุนหมุนหมุนแล้วเร็วห้าร้อยนะที่หนึ่งห้าร้อยนั่งนั่งหมุนไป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 นั่งครับเอ้าเขาให้นั่งพื้นไม่ได้นั่งบันลังเอ้าทีนี้แหละหมุนไปหมุนไป โออเรอบนี้ใครทำตามคำสั่งได้ตังค์ห้าร้อยแล้วห้าร้อยสุดท้ายหมุนไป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 ,ห,นไปหยุดครับ <Hey! S 1> เฮ้ไออ้าวอ้าวไอตีนสุดท้ายขอให้ขอให้หยุดขอให้หยุดไม่ได้นัก <c oughs> โอ้และผู้ชนะก็ได้แก่ใครครับเนี่ยใครเนี่ยคนเนี้ยที่รอดเนี่ย ผมครับผมครับผมครับโอเคก็ดีเลยครับยินดีด้วยนะฮะก็ได้500บาทนะครับเอาบมือหน่อยฮะนะครับก็เดี๋ยวไปเก็บกับที่2กับที่3นะฮะพี่ไม่เกี่ยวนะฮะไอคนที่2ที่3ให้ดักตีใจเย็นใจเย็นใจเย็นตั้งไม่ใจเย็นพี่ใจเย็นเออพี่ไม่ได้บอกว่าจะจ่ายเดี๋ยวไปเก็บเอาจากที่2ที่3แล้วกันนะไม่มีตั้งแล้ว 你太厉害